นำเรียนแล้วนะครับว่ามีกิจกรรมหลากหลายมากมายและที่อำเภอบางปะมานะครับพร้อมผู้แทนท้องถิ่นของเมืองบางปะมาแล้วก็ทุกทุกคนนะครับ ชาวอำเภอบางปะมาชาวสุพรรณบุรีทุกคนนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ
ของเราค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบนมัส
เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ เปิดตำนาน
ส่วนวันลอยกระทงวันที่ห้าก็วันสุดท้ายก็เป็นลอยกระทงด้วยนะครับ
กินเพื่อพระของในหลวงของเราแล้วก็พระองค์ก็จะประเทศ
ในเรื่องของของการประชาสัมพันธ์นะครับให้มีผู้เข้ามา
ข้าพเจ้าอุดมฟ้ายินดีที่จะช่วยเหลือ ทุกเรื่องที่ท่านร้องขอไปขอบคุณมากครับ
เราเคยจัดมาทุกปีที่ลานอเนกประสงค์ของเราแต่เราก็เว้น
สุพรรณบุรีของเราก็เป็นเมืองน้ำอยู่แล้วนะครับทั้งชีวิตผมก็โตมากับน้ำ
ขออนุญาตพิธีกรร่วม
กับการแข่งขันคู่นี้ จะบังเกิดต่อสายตาท่านผู้ชมและ